ชาดกหนังสือบททบทวนธรรม 4-10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564
165 กะรัตนะ100เพชร165 กะรัตหรือ165 ข้อนะอาจารย์กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกนะจากคำสอนพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นะ กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกตรวจสอบได้นะสัมพันธ์สอดคล้องกับพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนนี่ตรวจสอบได้สัมพันธ์กับเล่มนี้ข้อนี้เล่มนี้ข้อนี้นะสอดคล้องกับพระไตรปิฎกนะและถ้าผู้ใดแปลความหมายไปในทางแต่ทางที่ถูกต้องถูกตรง นะกับพระพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์คือแปลไปในทางพุทธะทางโลกุตระนี่นะ ตีความหมายถูกต้องเข้าใจความหมายถูกต้องไปทางพุทธะทางโลกุตระนี่ โอ้โหจะดับทุกข์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ เป็นวิธีที่จะดับทุกข์ได้ดีเยี่ยมที่สุดในโลกเลยนะเป็นวิธีที่จริงที่สุดดีที่สุดในการดับทุกข์เลย ถ้าเข้าใจความหมายไปในทางพุทธะทางโลกุตระนะแต่ถ้าตีความหมายไปในทางอื่นทางโลกียะทางไสยะทางโลกียะมันก็ไม่พ้นทุกข์นะตีความหมายไปในทางโลกียะมันจะไม่พ้นทุกข์ต้องพยายามทำความเข้าใจความหมายให้ถูกตรงไปทางโลกุตระ นะทางพุทธะทางเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งแล้วชีวิตจะพ้นทุกข์ได้นะ ซึ่งมีหลายท่านเอาไปใช้แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในการลดทุกข์ใจทุกข์กายแล้วก็เรื่องร้ายต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองดูนะเอาไปใช้กับชีวิตเราเอาไปมอบให้กับคนที่เรารักเราห่วงใยนะ วันก่อนก็นะมีจิตอาสาเราส่งไปนะให้กับท่านศาสตราจารย์ดร.สุจริตเพียรชอบนะเป็นอาจารย์ที่สอบจบอาจารย์สอบนะเป็นคณะกรรมการนะที่สอบปริญญาเอกอาจารย์ท่านหนึ่งนะจริงๆเราก็ส่งไปหลายท่านนะก็เพิ่งจะถึงนะท่านศาสตราจารย์ดร.สุจริตเพียรชอบนะ ท่านก็โทรกลับมาเลยท่านบอกโอ้อ่านที่นะบททบทวนธรรมที่หมอเขียวทำเนี่ยนะที่คุณหมอเขียวทำเนี่ยดีมากเลยท่านว่างั้นนะท่านเอาไปใช้แล้วบอกโหดีมากเลยเป็นประโยชน์มากเลยกลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกแล้วเป็นภาษาง่ายๆท่านว่างั้นใช้แล้วดีมากเลยนะนี่ก็หนึ่งในนักวิชาการที่รับรอง บททบทวนธรรมว่าดีมากเลย
4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่กรุงเทพ กุ้งนำหนังสือบททบทวนธรรม มอบให้ตุ๊กและเจี๊ยบ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 คุณน้าแถวบ้านเดินผ่านมาพอดี กุ้งจึงมอบหนังสือบททบทวนธรรมให้คุณน้าหนึ่งเล่ม ที่กาฬสินธุ์คุณหมอวงบอกว่าได้มอบหนังสือบททบทวนธรรมผ่านเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สู่ประชาชนเกือบ50 เล่ม เมื่ออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไคร้ ได้รับหนังสือบททบทวนธรรม ก็ได้มอบหนังสือให้กับประชาชน ที่ตนเองดูแลรับผิดชอบ ประมาณ 10 ครัวเรือน พร้อมติดตามผลความพึงพอใจ ที่ยโสธร น้าหมูบอกว่า วันนี้ได้มอบหนังสือบททบทวนธรรม ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านคำน้ำสร้าง จำนวน 100 เล่ม 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่กาฬสินธุ์เช้านี้ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไคร้ เดินเคาะประตูบ้าน ต้านโควิด มอบหนังสือบททบทวนธรรม ส่งเสริมสุขภาพจิต ที่นครราชสีมา พี่นุชประทาย มอบหนังสือให้ลูกค้าที่แวะมาซื้อของในร้าน น้องบีบอกว่า
ตรุษจีนปีนี้ได้มอบหนังสือทบทวนธรรมให้แก่บุพการี ญาติผู้ใหญ่ พี่น้อง และเพื่อนๆ แม้ยังไม่อาจต้านกระแสคลื่นวัฒนธรรมที่สืบสานกันมาทางโลกียะ แต่ปีนี้ได้สอดแทรกวัฒนธรรมที่ดีงามทางโลกุตระ เลยรู้สึกปิติขึ้นมาค่ะ
7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่กรุงเทพ กุ้งมอบหนังสือบททบทวนธรรม ให้อาม่าท้ายซอย พี่เพชร พี่เล็ก พี่บุญและพี่มน 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไคร้ ออกเยี่ยมประชาชน และมอบหนังสือบททบทวนธรรม 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ความรู้สึกจากผู้อ่านหนังสือบททบทวนธรรม
เป็นหนังสือที่ดีมากเลยค่ะ ปุ้ยอ่านแล้วรู้สึกมีความสุข อยากให้คนอื่นได้อ่านบ้างค่ะ เป็นหนังสือที่มีค่ามาก มากกว่าราคาที่ปุ้ยซื้อมาอีก น่าจะเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้อ่านกันค่ะ
ฝากกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ บททบทวนธรรมของอาจารย์หมอเขียว มีประโยชน์ทางจิตวิญญาณต่อจิมานาน เป็น foundation เลยก็ว่าได้ คราวนี้ได้เห็นเป็นรูปเล่ม กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียว พี่ปุ๊ และจิตอาสา พวท.ทุกท่าน
ที่กรุงเทพ กุ้งมอบหนังสือให้พี่ไอติม2เล่ม และส่งไปรษณีย์ให้คุณจินดา1เล่ม ที่กาฬสินธุ์ คลินิกเบาหวาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พาคนไข้ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทบทวนธรรม
แล้ววางให้เป็นไปตามวิบากดีของเขา ช่วยไม่ได้ก็วางให้เป็นไปตามวิบากร้ายของเขา เมื่อเขาเห็นทุกข์จนเกินทน จึงจะเห็นธรรม แล้วจะปฏิบัติธรรมสู่ความพ้นทุกข์
10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564
กราบท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพสูงสุดค่ะ เจริญธรรมพี่ๆค่ะ ขอบพระคุณพี่ปัทมา และพี่ Kung Prapassorn อนุโมทนาบุญกับพี่ทั้งสอง ที่ส่งหนังสือบททบทวนธรรมมาให้ พอมาถึง จองแกะห่อ มอบให้น้องจากแฟลต ที่แบกมาส่งไปหนึ่งเล่ม และแจกจ่ายพี่ๆน้องๆแถวนี้ กันอีกคนละหนึ่งเล่ม ธรรมะทันสมัย มาทันเวลาเสมอ ในห้วงเวลานี้ พวกเราเร่งรีบ เคร่งเครียด มหัศจรรย์นัก พอเปิดหนังสือออกมา ซึ่งทุกคนเปิดหน้าย่อมไม่ตรงกัน แต่ทุกคนกลับได้รับบททบทวนธรรม ตรงกับปัญหาในใจของคนนั้นๆเอง ทดลอง9คนเป็นเหมือนกัน ได้รับแล้วค่ะ อ่านจบ พวกเรามาตีความทบทวน ได้ผ่อนคลาย รุ้น สนุกสนาน เต็มไปด้วยรอยยิ้มชื่นใจ เล่ายาวให้พี่ๆฟัง แบ่งปันความรู้สึกที่แสนดีค่ะ
ที่นครราชสีมา พี่นุชทยอยแจกความผาสุก พี่นุชเล่าให้ฟังว่า เมื่อวัยรุ่นอ่าน ใจจะเย็นลง ผู้ใหญ่อ่านจะทำใจได้มากขึ้น ที่ภาคใต้
ทางเพเลย
จิตอาสาเย็นน้ำคำ
ไม่ต้องมีภาษาบาลีแล้วสามารถอ่านได้
นำหนังสือไปมอบให้โรงเรียนผู้สูงอายุ
แต่ถึงเป็นภาษาไทยแล้วก็ไม่ใช่ว่าหายต้องอ่านแล้วต้องทำความเข้าใจก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการอ่านแล้วพิจารณาซ้ำซ้ำซ้ำไปห้าเทเกิดจริงๆว่าเทคำพูดของอาจารย์ดร.เจเพชรเนี่ยกาจนเนี่ยท่านเขียนนี่มันดับทุกข์ในใจเราได้ไหมเอาลองเปิดไปเลยที่
ที่เพชรบูรณ์ พี่แหม่มสวิท มอบหนังสือบททบทวนธรรมให้เด็กนักเรียน
อ่านหนังสือทบทวนธรรมหนูเอาไปให้ใครแล้วมั่งคะไหนบอกคุณครูสิคะ
โรงเรียนอุดมวิทยา
ไหน ใครอยู่กับยายก็เอาให้คุณยายใช่ไหมคะ หนูเอาให้ยายแล้วเหรอคะ โอเค อ่ะ ขอบคุณป้าแหม่มก่อนขอบคุณป้าแหม่มแล้ว
อาจารย์หมอเขียวกล่าวว่า สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่กว่าการเอา